อันนี้มาดีก่อนนั่งลง นั่งลงแดดแดดบอกนั่งลงนั่งลงสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ก่อน เอาสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีก่อนนี่ นี่ยังสวัสดี สวัสดี สวัสดี มันมึนไม่กินไก่ฮะมึนเหรอมึนเหรอ มึนเหรอมึนเหรอนี่มึนเหรอ ไปไหนวันนี้นั่งลง เอาสวัสดี สวัสดีมึงไม่เห็นไอ้กินข้าวมาสวัสดีใช่ไหม โอ้เลยเอ้านี่ยกขึ้นเนี่ย มึนเหรอ อ้าว เนี่ยชีวิต เอฟ ซี มีอะไรมากครับผม เหนื่อยๆก็ได้แบบนี้แหละ ช่วยปลอบใจไง ทุกวันเนี่ย หายเหนื่อยย้อนอยู่ฮะ มา <laughs> ถังถังมาดิหาตาดิ มาดิ นี่มาสวัสดี เอฟ ซี กันเลยมานี่ นี่คน นี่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  มาสวัสดีสิกัน สวัสดีสิกันสิสวัสดีนะสวัสดีสิกันสวัสดีกัน สวัสดีจ้าดิสวัสดีจ้าดีๆดิหืม เดี๋ยวก่อน อ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อนจ้า ไปนะ ข้างบนเถอะ มาเลย มานี่มอม โอ้อากาศกำลัง กล้วยจะออกหน่อแล้วนะ อู้เขาหญ้า ฮะ โดนหมดแล้ว อ่ะ ไหนถังกระถัง นี่แหละนะ แลน